ฮัลโหล สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง PYB Finland Channel อยู่กับผู้บานฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมมาคือ รอขึ้นซูมูเซเว่นแล้วก็เสียนย่าขึ้นซูมูเซเว่นคือเก่าพี่น้องคนเก่าคนเดิมอ้าวผู้สาวมาแล้ว
อ้าว
อุ้ยแฟนมาแล้วนะครับผมกับ
สวยไหมคะ
สวยมือนี้แฟนบอกว่า แฟนจะไปกินอเมซอนอย่างไรนะพี่ประตูแม่แม่
ผมจะไปบอกสีม่วง
ฮะ แพรพาบอกว่าอยากไปกินน้ำปั่นจะเลยวันนี้ก็เลยจะพาไป เอาถือกล่องมานี่
ตื่นบางบ่ายสามพี่น้อง ตื่นตื่นตอนตอนบ่ายสามเพราะว่านอนแจง นอนเกือบแจงเพราะว่า อ่าไลฟ์สดเสร็จเป็นบอก็มานั่งคุยกันแบบรีแลกซ์กัน
เหรอ
แล้วก็ดูไลฟ์สดย้อนหลังนะคะเอาถือไว้ก่อน
ผู้โดยสารโปรดทราบรัดเข็มขัดด้วยนะครับ
เจ้าคือเดี๋ยวเมียงามแต่เฮ้ย
สวย
อ้าย
สวยอีหลี
อ้ายคือเดี๋ยวเมียงามแต่
ฉีดน้ำหอมอีมันนี่ฉันได้ฉีดน้ำหอมไหมเมื่อนี่
เออไม่ต้องฉีดดอกหอมอยู่แล้วรออยู่แล้ว
เหรอหอมก็จุบสิ เอา จะพาแฟนไปแน่อำเภอเมื่อนี่พี่น้อง
ผมก็ไม่ได้วี
ลูกกับนอนเว้นอยู่ในเฮือน
เปล่า
ลูกอยู่กับพี่เอ อยู่กับพี่เลี้ยงเขา
ที่ว่าจะเอาลูกมานั่งบันหลับพี่น้อง
ลูกหลับ
เอกก็ได้เดี๋ยวเฝ้าร้าน
นอนหลับนอนหลับ อุ้ยผู้ชายเขาเราให้นั่งเหรอเนี่ยตายแล้ว
ก็เห็นคอมเมนต์หนึงเนาะแบบตะเหยียบหัวแบบว่าเพิ่นบอกว่า พี่บ้านฟินแลนด์สินะ
อะไรอ่ะ
รถรถอันบ่ให้ลูกให้เมียนั่งจักเทื่อสินะ
อ๋อ อ๋อ
จริงๆก็นั่งแหละพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปซื่อๆบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้บ่ได้ถ่ายรูปซื่อ
มันก็นั่งแหละแต่ว่า แพ่พ่อเราก็บริสวรรค์นั่งมาตอนนั้นเมียเข้าใจว่าพี่น้องก็ก็บอกสิล่ะ
เออค่อย
ก็บริสวรรค์สิมานั่งรถกว่านะบริยิติว่าต้องนั่งรถนั่นรถ
ใช่แพ้บ่ได้ยึดติดว่าต้องนั่งรถ
คือว่าสื่อสารนั่งมักนั่งรถตู้อันผู้บาลฟินแลนด์เสียน้ำมากตัวนั้นเพราะว่ามันกว้างแล้วมันก็สะดวกสบายตัวตัวนาง
ใช่คือจังแพ้วอัน
เอาจริงคือรู้เลยว่านางไม่ได้ชอบคันนี้แต่ว่านางชอบรถมาเจตี้มากกว่าเพราะว่ามันมันอเนกประสงค์มากกว่าไงพี่น้อง
แม่เพราะแพ้เป็นคนมักสะของแล้วก็มักซื้อของแบบหอบ
อือหือ
เวลาไปใส่ก็สิซื้อของมาหลายๆสินะแต่ขนาดรถเบนซ์เจ้าของก็บ่ค่อยบ่บ่ค่อยได้นั่งเพราะว่า
อือหือ
อ่าถนนบ้านแพ้วมันจะค่อนข้างที่จะบ่ดีเนาะมันบ้านนอกแม่นบ่
โอ้ยแมนดีกับบ่มีเวลาขี่พี่น้อง
ตอนตอนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะเพิ่นอยากได้รถ บี เอ็ม เนาะอยากได้รถเก๋งแพ้วก็ต่อต้านได้ว่า บ่อยากให้ออกรถเก๋งเพราะว่ารถเบนซ์ที่แพ้วใส่กะมันเป็นรถเก๋งซึ่งถนนบ้านเฮามันบ่เหมาะกับจะใส่รถเก๋งจังซี่นะแต่ว่าในเมื่อสามีอยากได้อ่ะก็เลยจัดให้เพิ่นแต่ว่าสำหรับแพ้วแพ้วบ่ค่อยมักนั่งนั่งรถเก๋ง
แต่ว่ารถคันนี้ไม่มีปัญหากับอะไรนะ ขี่ก็ปกติเพราะว่ารถคันนี้ช่วงล่างมัน
อ่าเข้าใจ ช่วงล่างดีกว่า
ซีรีส์ห้ามันโอ้โหมันไม่ได้มีกระทบต่ออะไรเลยอ่ะ
ดีกว่าดีกว่าอันรถรถแพ้วอยู่แต่ว่าความความความรู้สึกของเฮาที่เฮาเคยซื้อรถ รถคันแรกของชีวิตคือรถเก๋งก็เลยเป็นเป็นความรู้สึกว่า
ถือดีๆเนี่ยกล้องอะนะ
บ่อยากอันมันปวดแขนเนาะบ่อยากแถวบ้านนั่นสิแหม่คันเออคันไปในเมืองมันยังสิแม่นอยู่จังซี่นะก็บ่ค่อยนั่งก็เลยนั่งมาเจตีเพราะเอเป็นคนขับรถให้ก็จะแบบ เออนั่นล่ะก็จะนั่งแบบสบายคุณนาย
คุณนายเขาไม่นั่งรถเก๋งหรอกคุณนายเขานั่งรถ ตู้
คุณนายชอบช็อปตลาด <laughs> ชอบตลาดแถวบ้านนะคะ
ห่วย
รถคันนี้กะแพ้ตอนแต่นี้แพ้ก็บ่ค่อยได้มาสนใจไงพี่น้องเพราะว่าก็ให้เขาเป็นรถส่วนตัวเขาก็เขาก็ใช้ไปซึ่งแต่ว่าเขาก็ไปใช้มาใส่น้ำกันเขาก็นั่งอยู่ตลอดแหละแต่ว่าแค่ว่าเขาบ่ได้มาใส่ใจที่จะแบบมาถ่ายคลิปจังซี่นะ
หรอไม่ใส่ใจหรอแพรว
บ่ได้แบบบ่ได้มีเวลาขนาดนั้นแหม
ใช่ไม่ได้ถึงไหนนั้นหรอกแต่บางคนเขาก็เป็นห่วงมั้งเนาะเขาก็เลยเม้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
อืมใช่ไหมจ๊ะ
จ๋าจ๋าอุ๊ยทำไมหล่อจังเลยอ่ะ
แต่งตัวรอผ้าไฟมากินอ่าน้ำปัน
ฝ่าแล้วจนบ่ได้มีของผม
จะไม่ใช่อีหยังอยู่ฉันอาบน้ำอยู่วันเหลว
ขี่ไงกินกาแฟนาริตะ
โอ้ยหนูกระเมียนอยู่แต่ว่าเธอเอ๋แน่เบิ้งอะไรสุดเดือนบ่
เบิ่งไลฟ์สดแล้วก็อันเอาลูกเอาเอาลูกมาที่นี่กัน เบิ่งไลฟ์สดไปนำกะว่าสินี่ไปนำกับท่าตะแปงท่าตะแปงบัดที่นี่ก็เลยนั่งเบิ่งไลฟ์สดเพิ่นไปก็คิดว่าเจ้าของแต่งหน้าแล้วบัดนี้ ก็ซื้อแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำ แต่ก็แต่งหน้าไม่ถึงห้านาทีนะคะ ก็สวย
ไม่แต่งก็สวยคนมันสวยมาจากข้างในเนาะก็ลองไม่แต่งดูสิ
ฉันก็แต่งหน้าฉันก็ไลฟ์สดด้วย
ก็โอเคก็ดูดีอยู่ คุณพ่อยังหล่อเลยไม่แต่งตัวแบบส่งไม้ได้ไหมมึงนี่ส่งไม้ใช่ส่งไม้ ซื้อส่งไม้
อืม
เพิ่งแกะยี่ห้อออกตัวละร้อยกว่าบาท ฉันใส่เสื้อผ้าน่ะบอกเลยว่า ไม่ใช่เสื้อผ้าราคาแพงนะพี่น้อง เพื่อนเพื่อนน่ะเป็นคนที่แบบว่า ไม่ใส่เสื้อผ้าซ้ำ แล้วก็พอเบื่อแล้วก็จะ แบ่งให้คนอื่นใส่จริงๆนะพี่น้อง
อืม
ที่แบบนั้น ตอนนี้ใกล้ล้นตู้แล้ว เพราะว่าช็อปออนไลน์ออกจากบ้านไม่ได้ไงทุกคน
ถึงแล้วนะคะ สามีจะพามากินเอ่ออะไรนะ
ซื้อกลับบ้านไม่ดีกว่าหรอ
ซื้อกลับบ้านดีกว่า
อืม
ไม่นั่งนะจ๊ะ
ก็เอาอย่างบันนี้
เอา กะสิเอาตนเนาะ
เอาอะไรถามเอาอย่างบันนี้
อ๋อ คิดก่อน มีเมนูใหม่บ่ ไม่อยากกินเมนูแบบใหม่ๆเลย
นี่แหละใหม่สุดแล้วนั่งอยู่เนี่ย ใหม่เอี่ยมป้ายแดง
หรอ
พอไม้ป้ายแดง
ไหนบ่ลงเด้พอไปซื้อให้
จ้าถ่ายนี่ลาหนูเอาอย่างกระบอกมา
เมนูใหม่น่ะบ่รู้เขามักจะมีเมนูอันที่บ้านแนะนำเมนูมาใหม่น่ะ
มีแต่เครื่องเย็นจะกินเย็นและกินร้อนหนูปกติหนูกินร้อนไม่ใช่เหรอลูก
ก็ใช่
เมนูใหม่ไม่มีร้อนค่ะ
เอาชาเขียวร้อนก็ได้
ใช่เขียวร้อนเป็นไงวะ
มีชาเขียวร้อนมี
จะเป็นคือยังไงจืดๆเนี่ยบ่
ชาก็นั่นแหละชาเขียวร้อนชาเขียวมัทฉะร้อน
ของมัน พี่เลี้ยงเอาป่ะพี่เลี้ยง
อ่ะเอาเอาเหมือนเดิม
สมัครเกาหลีเนาะทุกคนจะมาซุ่มไก่หนาไหล
อื
เมื่อนี้แต่งหน้าแบบรีบๆบ่ค่อยหนาวหนางเลย
ม
<laughs> ถ้ามีล่ะพี่น้องเราจะไปซื้ออเมซอนในฟอก่อน
อืมไป สิเปิดอเมซอนอยู่ดอก ผัวมาก
ดูไปดูมาเราก็เหมือนดาราเนาะ
ดารา
หน้าตาเหมือนอะไรรู้ไหมเราน่ะ
เหมือนอะไร
ในหม่ำจกมกเราอะนะ มีมีหม่ำจกมกเป็นไอดอลนะปัจจุบันฟินแลนด์ ชอบดูความตลกไง
เธอเหมือนเธอเหมือนโจ๊กโซคูแต่ก่อนนะตอนที่เธอหน้าน้อยๆน่ะ
หน้าตาคล้ายไหม
เอีย
เวลาที่ผู้หญิงหม่องเสียงเธอกับเขามาเสียงในดังกันเลยนะ
โอ้ยภูมิใจเลยได้สามีแบบดีเลิศประเสริฐ
โอเคจะไปแล้วตอนนั้นเอาชาเขียวร้อนบอ
อ๋อ
ชาเขียวร้อนจ้ะโอเคเดี๋ยวไปซื้อก่อนนะพี่น้องนะ เมียฉันมีเมียส่วนตัวอยู่
ใส่แม่ส่วนตัว
นี่
นี่
เอฟ ซี จากประเทศอะไรนะไต้หวันบอก ที่สมัยไหนน่ะฮ่องกง
อือฮึ
ที่ไต้หวัน
ของผมคือแต่บันฮะ นั่นแหละ
ฮ่องกง
มันส่งมาให้แบบร้านบุ้ยมายืนให้ นี่จะใส่เอาปากไปเฮ็ดเฮ็ดอะไรเอาก็เฮ็ดดีก็ดีแล้ว
ไม่งั้นไม่งั้นไม่งั้น เป็นเลย
ยังไง
ใส่พร้อม
ได้ไงล่ะ
ร่องพื้นก็ได้ออกเบิด
เอาหูเธอ มันถือหูไป
เอือง
เป่าบุญกินชอบกินไข่เต่า
โอ้ โอ้ยจะไม่เห็นอีหยัง
ทำให้เราเองตัวเนาะ
หนู
อหย่าง
บ่ถือต้อง
อ๋อมาถือเพชรเอา สว
แต่ว่านี่มันปิดหน้าดีนะดูดิ
ย ก็ดี
มากมากอ่ะนี่พี่น้อง โอเคเราไปซื้อก่อนรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
เร็วๆ
ปัญหาพอผู้สาวไม่ใช่ให้ไหนนี่
เออปัญหาฉันบอกผู้บ่าวอีสานอีกใช่
โอ้มีท่านหรอกฉันมีกล่องติดรถอยู่
เธอคิดว่าเธอสินั่นบอกเธอผู้สาวไหนสิมาหูสิมาแบบมักเธอ
โอ้ยต่อคิวอยู่ปุ่นฮอดพระรามเก่าปุ่น เขาอยากสมัครมือบั่มฉันน่ะนะ
ผู้ชายคือกันล่ะ
เสียใจนะครับผู้ชายกับเบิ้งนี่เขาก็รู้เลยว่าเธอมีแฟน
เขาบ่เกี่ยวดอก
ทำนี่แหละไม่ใช่ด่วนพี่น้องสั่งแล้วพี่น้อง สั่งแล้วรอนะครับผมรอเอ่อ เครื่องดื่ม คนบ่ใครหลายพี่น้อง เพราะว่าโควิดโคโรนานี่ฮะ คุณพ่อก็ออกมาในช่วงนี้ แล้วก็ใส่แมสอย่างหนาแน่นเด้อพี่น้อง ลูกเขาก็นอนนอนอยู่บ้าน ว่าเสียมานำอยู่แต่นางนอนก็เลยเออไม่เอานางมาหรอกกลัวนางแบบว่า นางนอนแล้วมันจะยากมันจะร้องไห้พี่น้องก็เลยเห็นอยู่บ้านซะก่อน คุณพ่อเลยออกมาคุณแม่สองคน คุณแม่เราอยากอยากกินน้ำอยากกินนั่นกินนี่ นะฮะผม
Thank you. แฟนเราน่ารักที่สุด
ฉันหูนะว่าเธอเล่นอย่างในโทรศัพท์ฉันหูอยู่นะ
แม่กำลังดูโชว์
แอบคุยน้ำผู้บ่าวพี่น้องศูนย์ ผู้บ่าวเถากับสาวไวทิน
แม่กำลังดูโชว์
โชว์อะไรจ้ะ
โชว์กล่องข้าวน้อย
ผู้บ่าวเถากับสาวไวทิน เธอแอบคุยน้ำผู้บ่าวเถาเป็นวอฉันหูอยู่
อืม
เพราะผู้บ่าวเถามาจีบเธอหลายสมากิน
บ่ว่าเฒ่าบ่ว่าหนุ่มละหลายที่บ้านฟินแลนด์น่ะ มาขอ มาอันยังก่อนล่ะเปิดตัวกับแพ้วพราวว่าเป็นแฟนกับแพ้วพราวผู้ผู้ชายอกหักทั่วประเทศเนาะ
โอ้ยมั่นใจอหย่างว่าเขาอกหักไปเขาดีใจแห้งบอกโอ้ย ดีใจนั้นได้ไหมท่านี่แฟนเรียกเป็นตัวเป็นตนแล้วเขาก็ดีใจนั้นอยู่ลาเพราะอายุอะไรแล้วเนาะ
ผู้ดีใจ เขาเจ้าก็สิว่าอู้บอกเด็กน้อยสิมาตัวแพ้วพราวคักเขาว่า
กับตัวอีรีแบบนี้
ถึงเด็กน้อยตัวคักๆแพ้วพราวว่าซั่นว่าอืม
ตัวจะได้ลูกคนหนึ่งดิ
ตัวซึ่งอยู่ในลูกเนาะ
อร่อยไหมชาเขียวนะ ไม่รสชาติไงขอชิมดูหน่อย
อร่อยอร่อย อุ่นดี อุ่นคอดีพอดี อร่อยไหมอร่อยนะ
อืมมันก็ชาเขียวห่อนนี่แหละ แล้วเขาจะก็มาสู้เป็นเยกับอันเดียวกัน
ก็เข้าใจแต่ว่าแม่บ่มากินเย็นแม่มากินอุ่น
เอาไหมอาจะกิน
ก็แนะนำให้คุณพ่อน่ะกินอุ่นนะคะทีหลังน่ะเสียงจะได้ดีเสียงจะได้แบบคงที่ เสียงจะได้ไม่ไม่ค่อยไหล
เธอเคย เธอเห็นฉันกินเหรออันเนี้ยกี่กี่อาทิตย์ฉันไม่ได้กิน เพราะอะไร
ไม่หมายถึงว่าส่วนมากนะให้พ่อกินอุ่นอันนี้คือแบบ
ก็ คือเลิกกินนานมากจะได้ไหม
จำได้
ไม่ได้กินอเมซอนไม่ได้กินอันเนี้ยประมาณเป็นเดือนแล้วอะตั้งแต่มีไลฟ์สดสามสี่รอบนะ
เพิ่นเพิ่นกินอันน้ำผึ้งบักนาวอุ่นค่ะพี่น้องแต่ว่านี่แหละเพิ่นไลฟ์สด
แล้วก็กิน
อันรอบนี้ก็สิห่างไปสักพักประมาณสิบกว่ามื้อเพิ่นก็เลยกินได้นะคะ แฟนก็กลัวว่าการแสดงจะออกมาไม่ดีอะเนาะ แต่ว่าวันเสาร์แม่มีแนวจะส่วนพอเฮ็ดอยู่เด้ ไลฟ์สดฟรี
เฮ็ดกันหลอน
ไม่ไม่ไม่ไลฟ์ไลฟ์สดฟรีแต่ว่าแม่จะทำเป็นดนตรีแบบ ปากเธอก็เป็นตะจูบแท้ ขอจูบหน่อย
อย่ามารอเซิง
ตะกี้เห็นอีหลีเลยพี่น้องปากพี่วันพี่เล่นเป็นตะจูบตะจูบแบบเป็นตะเปาะเป็นตะหักสินะ
คือบาจูแบบนี้
ปากแหลมแหลมสินะ ฉันจำได้ว่าฉันหอมแก้มเธอที่แรกฉันหอมแก้มเธอก่อน
คือเดี๋ยวหอม
ตอนนั้นเธอสิไปถ่ายรายการเอียง บุมปนัดดาน่ะฉันเลยให้กำลังใจเธอโดยการหอมแก้ม
<laughs> ผู้หญิงหอมแก้มก่อนตายแล้วนะ
ถ้าเป็นตาหักอีหลีมันเป็นตาหอมแม่เอามาจากใจจริง
ตะกี้แก้มเป็นอองตองมันหน่อยๆเห็นบ่
อยู่เธอขาวแบบใสแห้ตอนเธอมาแต่เมื่อหน่อยไหมเออบอกน้อยๆนี่คือเป็นตาหอมแก้มแท้โดยความที่แบบว่าเหมือนผู้ใหญ่เอ็นดูเด็กน้อยสิแม่
<laughs> อ่า
พี่จังเขาอยากหอมแก้มลูกสิแม่พี่น้องเมื่อเราก็เลยแบบ มันก็คืออยากหอมแก้มบักน้อยๆนี่แท้สุดดอกเขาก็เขาก็เลยหอมแก้มรอนแบบว่าสู้ๆเด้อสินะก็เป็นแบบ
สิหมอเกมลูกอีหยัง
แบบธรรมเนียมฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยแบบหอมแก้มให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
จำไว้ถ้าจำไว้ได้เสือบอกว่าใช่ไหมเกมฉัน
เธอจำบ่ได้ถ้าฉันบ่บอกเธอก็จำบ่ได้
มันโดนคักมันโดนคักโดนเนี่ยอัน
แต่ว่าเธอก็สิเขินอยู่ดอกตอนนั้นฉันหอมแก้มเธอ ก็จะมันเสียยา
ไปออกรายการครั้งแรก จำเลยว่าแบบ บอกคอยๆในรายการแบบอายแห้งอะนะตื่นเต้นเนาะสู่ ไปกับคุณบอลลูน
กลับมาเพิ่นกันมีรายการรายงาน
ก็ไปเจอมาดามนี่แต่เด็กอยู่หัน
อืมก็มีอ่าพี่เจี๊ยบแล้วก็ป้าแก้วแม่น้อยใช่ไหมที่ไปด้วยตอนนั้น
พี่ขวัญด้วย
พี่ขวัญแล้วก็ป้าตู่ไหม
ไม่ไม่ได้ไป
อืม
โอ้ถ้าจูบฉันตีฉันจำว่าอะไรเสยนะว่าถ้าจูบฉัน
สงสัยตอนนั้นเธอกำลัง อันแบบว่ากำลังตื่นเต้นกับการถ่ายรายการไงเธอเลยจำบ่ได้จังสิละบ่เคยจำหยังดอก
ไปบ้าน ตอนนั้นว่าเป็นแฟนกับซัมมันบ่
บอกว่าเป็นแฟนกันบอกว่าได้คุยว่าเป็นแฟนกัน
คือการจูบฉันละหนู
มันเป็นอย่างที่แบบว่า
ตะกี้ตอนตะกี้ฉันก็เป็นทหารอีดีเดี
มันเป็นมันเป็นเหมือนแบบว่าเรายังไม่ใช่แฟนกันแต่ว่าก็คือมันเป็นเหมือนกันแบบ อ่าให้คือจังสิให้กำลังใจน้องกำลังใจลูกหรือว่าจังไหนก็บ่รู้แต่ว่าใน feel ที่แบบว่า ตอนนั้นเรายังไม่คุยก็เป็นแฟนกันแต่ฮู้อยู่ดอกว่ามีความรู้สึกที่ดีให้กันก็ฮู้อยู่แต่ว่าหมายถึงว่าตอนนั้นสถานะสถานะมันยังไม่ได้แบบว่าชัดเจนแต่ว่าความที่ว่านั่งแป้หูว่านั่งตื่นเต้นกับการที่จะไปออกรายการทีวีเทื่อแรกแป้หูว่านั่งดีใจ
ก็เปลี่ยนท่าคือสิ อือฮึ
เพราะว่าตอนที่อยู่ฟินแลนด์น่ะจะบอกว่า เอ่ออิหยังก็บ่รู้แบบว่า ฉันไปกลับไปเนี่ยบ่รู้ว่าฉันจะเป็นจังใดฉันสิแบบว่าอัน อันมีคนติดตามฉันบ่เออฉันกลับไปนี่สิมีคนขอถ่ายรูปฉันบ่ฮึสิมีคนแบบมีความกังวลว่าจะมีคนรู้จักฉันไหมมีความที่ตื่นเต้นเฮ็ดโซเชียลแล้วก็ มีความฝันอยากเป็นดาราเห็นนั่งดูรายการทีวีอยากไปออกรายการทีวีจังซี่นะบัดพอเพิ่นมาเพิ่นรายการทีวีรายการแรกที่ติดต่อมาเพิ่นได้ไปออกเพิ่นก็เลยมีความตื่นเต้น ตื่นเต้นทุกสิ่งทุกอย่างแพ้ก็ฮู้อยู่ว่าดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแพ้ก็เลย อยากให้กำลังใจเพิ่นนั่นล่ะ ใจจริงอยากหอมแก้มผู้บ่าวล่ะพี่น้องอืม
แอบดีดี
ก็แบบว่านั่นแหละเอาพ่อไม่ซื้ออะไรหรอ
จะซื้ออยู่หรอ
ก็ซื้ออะไรไปกินไหมล่ะ
ฉันน่ะบ่คือซื้อ คือคือบอก
จ้า คิดบ่ออกแต่พอไปหอนเฮือนก็หิว
ตอนฉันกินในบทเดี๋ยวไม่อย่างคือบ่เคยกันดอก
สาวหิวยาบา
แม่ครัวเอาให้เขากินมัน ไปตลาดอยู่ป่ะนี่
เดี๋ยวเลือกอะไรเดี๋ยวนั่งคิดก่อนว่าจะเอาอะไรถือก่อนปวดแขน มากันสองคนเนาะ
สิกินหยังหนู กินปลาเผามีไป สั่งปลาเผาบ่
อืม เอาปลาพาไปนั่นไอเด็กหน่อยดีน้ำตาลโกกิน้ำเคส
กินปลาเผาเบาๆ ที่วางเงินคือก็มี
ไหน
ฝั่งนู้นอ่ะ
พ่อลงไปซื้อเด้อ
อืม ขอเงินหน่อย เงินพ่อก็มีอยู่ในกระเป๋านี่ไม่เป็นไรหรอก
มีปะ
มีอยู่
อืม
หลายผม
ขอดู
สองร้อยกว่าบาท
เอาบออีหลีมีมีจะร่อย
มีอยู่
โอเคเอาปลาเผา แล้วก็เอาพวกอาหารที่มันเป็นถุงน่ะที่เดี๋ยวหน่อยเขามากิน
อืม โอเคตา มือเนียนปกติเพื่อนแพ้ไปลงเด้ จะนี่แบบแม่บ้านต้องไปซื้อพี่เลี้ยงพี่เอคุณสวยไปซื้อมื่อนี้คุณพ่อไปซื้อเองเพราะมาสองคน
ไปค่ะ
คุณหญิงเขาบ่ลงดอก เขาบ่อยากย้ายกับสมชัย
เขาเป็นสวย
อุ้ยมาเจอดาราด้วยนะมากับผู้ใดนี่ เจ๊ มาซื้อปลาไปกิน เอาปลาเผาสามชุดครับ สาม มากับไปเผา มาตะอ่าน ซื้อของอยู่บ้านนอนหลับ ฮะ มากับไปเผา อุ้ยเจอดารานะ
สวัสดีครับนี่อย่างไทยอย่างเนี่ย
บอมาซื้อของกันเลยไทยประเจียวกันเลยไทยซื้อ สามเท่าไหร่ครับ เอาร้อยเจ็ดสิบสามชุด เอาใจเห็นเนี่ยเดี๋ยวมา เอาคืนท้ายรถไปเห็นเด้อ มันมีคนอยู่ในหันอยู่ พี่พาอยู่ในหันอยู่ เดินตลาดพี่น้อง เดินตลาด บุญว่าจะถือตบบ่ <laughs> ไม่รู้จะถูกตบไหมนะ เดินตลาดครั้งแรกในในรอบเดือนนะเนี่ยหลายเดือนเลยนะไม่ได้มาเดินหลายเดือนละ ไม่ได้มาอย่างหลายเดือนแล้ว มาเจอน้องตุ้ยพอดีกับคุณป้าแจ๋วก็เลยวานน้องตุ้ยเอาของขึ้นรถให้หน่อย ไอ้ถุงเจ้าบาทครับนี่ เอาสอง สั่งพะโล้พี่น้อง ตลาดที่อำเภอเลิงนกทาทุกคน ครับ ตลาดที่อำเภอเลิงนกทา ก็จะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะ เงียบๆนิดนึง ทุกคน กำลังย่างหากินพี่น้อง อันนี้อะไรครับนี่ เอาอันหนึ่ง
จ้ะห้าสิบ จ้า
ครับ
บ่แนมเบิ่งอยู่
<laughs> สื่อแนวกินการขี่ไปน้ำพี่น้องเอ้ย พอได้ฟังน้ำกันจ้า เอากล้วยหอมในหวีหนึ่งให้น้องริตะครับ เดี๋ยวมานะ สั่งกล้วยหอมให้น้องนาริตะ ทุกคน เอา คือเปรียบอะไร คือเปรียบอะไร เอาเราป่าเด้ตุ้ยไม่ใส่ ฮะ มันคือเปิดได้ ได้กล้วยให้นาริตะหวีหนึ่ง กล้วยหอมจอมซน ล้างมือก่อนทุกคน ทุกครั้งที่เดินตลาด
เยี่ยม เยี่ยมเยยเยี่ยมเยย พ่อสตาร์ทเขามารถคือดับจริงๆพ่อเห็นอย่าง
ประตูมันเปิดไง ฉันยังงงกับรถรุ่นนี้อยู่เลยบางทีก็ดับบางทีก็ติดเองโอ้
ถ้าโทรไปหาเขาไป
หาไป
วิธีการใช้งานรถอ่ะ คุยแล้วใช่ไหม
มันต้องเสียอย่าสตาร์ทเครื่องเพราะมันเป็นไฟฟ้าถ้าเราเปิดประตูปุ๊บเนี่ย มันจะดับเลยเพราะนางประหยัดพลังงาน <laughs> ลดโลกร้อนจ้า โอเคพี่น้องแล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะจ๊ะวันนี้ก็ ประมาณนี้เบาๆอัปเดตให้แฟนๆได้ดู เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้บ๊ายบายจ้า